สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบลล่า move on แล้ว มีหนุ่มใหม่ขับรถสปอร์ตรับส่ง ชาวโซเชียลเผย เบลล่ามีหนุ่มใหม่ขับรถสปอร์ตรับส่ง เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตาอย่างต่อเนื่อง กับอดีตคู่รักข้ามช่อง ปิดฉากรัก 9 ปีมาสักพักแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณี แม้ก่อนหน้านี้สาวเบลล่าจะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการจบรัก 9 ปีกับอดีตแฟนหนุ่มเวียร์แล้วก็ตาม พร้อมยืนยันสาเหตุที่ปิดฉากรักครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่ 3 และตอนนี้เป็นเพียงพี่น้องที่หวังดีต่อกัน ล่าสุดโลกทวิตเตอร์พากันติดแฮชแท็ก #เวียร์ ศุกลวัฒน์ติดเทรนด์ที่ได้รับความนิยม เพื่อเป็นการให้กำลังใจพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังจากเกิดประเด็นดราม่าจับโยงกับสาวคนอื่น เข้ามาถาโถมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา โดยงานนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวว่า ตอนนี้นางเอกสาวเบลล่าราณี move on แล้ว มีคนกำลังจีบอยู่ ขับรถสปอร์ตรับส่งตลอด ซึ่งความจริงจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ